MAZDA สอง หนึ่งจุดสาม SKYACTIVE High Connect ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ราคาถูกสุดๆนะครับ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง เลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับผม มาด้วยชุดแต่งสปอร์ตรอบคัน สวยครบจบในคันเดียวเลยนะครับผม
ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นนะครับ เพราะที่นี่เรามีประสบการณ์และเปิดมายาวนานกว่า สามสิบ ปี มีรถมือสองสภาพสวยให้เลือกชมมากกว่า ร้อย คัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากซื้อไปแล้วตรวจพบว่าเป็นรถอุบัติเหตุ ทางร้านยินดีรับคืน และมีค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาท ศรีสะเกษพงษ์นิเวศการันตีคุณภาพ รถสวย ห้า ดาวทุกคัน ตรวจสอบสภาพรถยนต์มือสองกับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น กูสเปคชั่น ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง สภาพภายนอก ภายใน เครื่องยนต์ และระบบไฟฟ้าเบื้องต้น
โอเคครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ ผมโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับ เจอกันกับ รถสวย by ศิลากันอีกนะฮะ รถสวยขายถูก by ศิลานะครับ วันนี้ก็มีเจ้า MAZDA สอง คันนี้เลย สีแดงนะฮะแจ๋นแหลนเลยทีเดียวนะครับ กับมาตรฐานของเรานะครับ Good Inspection นะครับ เชื่อมั่นในคุณภาพรถยนต์มือสองที่ผ่านการตรวจสอบโดย Good Inspection นะครับ กับ ธนาคารนะทหารไทยธนาชาตินะครับ ตรวจสอบให้เรานะครับกว่า สามร้อย จุดเลยทีเดียวด้วยเครื่องมือนะครับทันสมัยนะครับ รับประกันว่ารถคันนี้โครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพามาดูรถด้วยกันนะครับ อ่ะคันนี้มาด้วยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมมาด้วยชุดแต่งนะฮะ ก็รถมีรอยขีดๆอ่ารอยใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เดิมๆสวยๆครับผมนะ นี่มาด้วยสวยหน้า <laughs> ไฟหน้านะครับแบบสวยงามเลยทีเดียวนะครับกระจังหน้านะฮะแบบฉบับของ MAZDA เขานะครับผมเนี่ยชุดแต่งนะฮะไดหกสิบแปดนะฮะ <laughs> นี่สวยครับไอ้คันนี้สีเดิมนะฮะสีเดิมนะครับล้อแต่งมาสวยเลย นะฮะยาง เหลือๆนะครับนี่คันนี้ยางเปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับไม่มีการทำสีเก็บงานเลยนะครับคันนี้ สีเดิมโรงงานสวยๆใสๆเลยนะครับผม เนี่ยพามาชมรอบคันดูกันก่อนนะครับผม อ่าชุดแต่งนะฮะทั้งหน้าหลังข้างครบเลยนะครับผม เนี่ย ไฟหลังนะฮะ SKYACTIV นะฮะเทคโนโลยีนะครับกับ MAZDA สอง นะครับให้ แรงต้นดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับผมนะเป็นอีโคคาร์ที่แรงต้นดีนะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมนะ มีไฟเลี้ยวนะบอกสถานะที่กระจกข้างด้วยนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับชุดแต่งนะฮะ สวยเลยทีเดียวนะครับ แต่งสวยจบครบนะฮะคันนี้นะ นี่แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวผมให้ดูก่อน มีปุ่มเขาเรียกว่าปุ่ม keyless นะครับ เพราะว่าเป็นกุญแจอัจฉริยะเปิดสามารถกดนะฮะล็อกแล้วก็เปิดด้วยปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องเอากุญแจออกมาเล่นนะฮะ ไม่ <laughs> ต้องเอากุญแจออกมาใช้งานนะครับ ภายในสวยครับ ตามตามแบบฉบับสไตล์ MAZDA เขาเลยทีเดียวนะครับ นี่ ข้างในเป็นเบาะผ้านะครับ อ่าเบาะผ้าแบบหนาหนาอย่างดีนะครับ ไม่ใช่เป็นเบาะผ้าย้วยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวจะมีอ่าถอดเบาะไปซักให้อีกทีหนึ่งนะครับคันนี้นะ นะเบาะค่อนข้างเลอะมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราถอดซักให้นะครับอ่า นี่นะปุ่ม keyless นะครับผมนี่เทคโนโลยีของ Honda ไอของ MAZDA นะครับ แล้วก็อีกหลายๆคันที่เป็น Smart Key นะครับผมนะ รถสวยเดิมครับนี่ สวยเดิมครับสวยเดิม นะสะอาดครับคันนี้ พวงมาลัยก็ดูดีนะครับ ดูสะอาดนะครับ เป็น multifunction นะครับ นี่คันนี้ยังไม่มี cruise control นะ นะครับ ยังไม่มี cruise control นะครับ มีระบบ นะของ เขาก็ครบเลยทีเดียวนะครับ ไม่มี cruise control นะครับ จากที่ดูนะ กระจกนะครับ ไฟฟ้าทั้งสี่ด้านนะครับ รับประกันรถสวยเดิมนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอยอาร์ค ต่างๆนะฮะ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ทางร้านนะครับ รับประกันนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หากเจอชนหนักพลิกคว่ำนะครับ แค่คืบเดียวนะครับ ซื้อรถไปภายใน สาม วันนะฮะ รับซื้อคืนนะ และให้ค่าเสียเวลาถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะครับผม เพราะเรากล้าการันตีถึงคุณภาพของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวผมพามาสตาร์ทรถ สตาร์ทอะไรกันดูหน่อย คันนี้มาด้วยกุญแจอัจฉริยะหนึ่งดอกนะครับ อาจจะต้องไปทำเพิ่มเอา เกียร์เบรกครับ กดปุ่มสตาร์ทนะ ให้ดูก่อน นี่ กดทีเดียวครับ อ่า เพียงแค่นี้รถก็จะทำงานนะครับ มาด้วยหน้าตาทรงสปอร์ตสไตล์ MAZDA นะฮะ เลขไมล์ แปดหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับผม ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับผมนะ มาหน้าปัดแล้วก็ม่านวัดกิโลเมตรตรงนี้ แล้วก็มีม่านวัดกิโลเมตรตรงนี้ด้วยนะครับ นี่มี อ่า น้ำมันนะครับแบบดิจิตอลนะครับให้เราดูนะครับนะ นี่นะพวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction นะครับ ควบคุมต่างๆนะครับ ไปยังตรงนี้ได้นะครับนะ หน้าจอสไตล์ MAZDA นะครับ มีกล้องถอยหลังเพื่ออำนวยความสะดวกความปลอดภัยด้วยนะครับผมนะ นี่ MAZDA นะครับ แล้วก็มีเครื่องเล่นต่างๆนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่างๆนะครับ นี่ ผมเล่นต่างๆ ก็สามารถควบคุมจากตรงนี้ได้เลยนะ นี่นี่ผมเล่นจากตรงนี้นะเนี่ยไปยังหน้าจอนะครับ นี่ มีอะไรเนี่ย นะครับนะ มีเรื่องการตรวจสอบน้ำมันมีอะไรแจ้งเตือนในตรงนี้นะครับนี่ มันก็จะมีบอกแจ้งเตือนการบำรุงรักษาอะไรพวกนี้ก็มีครบนะครับผมนะ นะครับ มีเรื่องของอ่า media นะครับผมนะมีเรื่องของ map นะครับนี่ navigator ต่างๆก็มีให้นะครับสำหรับ MAZDA นะ นี่ นะครับก็ option ต่างๆตรงนี้นะครับ MAZDA มีครบนะครับแอร์ก็เป็นแบบ auto ก็ได้ manual ก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมมีปุ่มปรับให้ต่างๆนะครับให้เรา auto แบบนี้ก็ได้นะครับอุณหภูมิองศาต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ยังมีช่องนะฮะ นะครับใช้งานต่างๆอีกเยอะแยะเลยนะครับผมทั้ง ยู เอส บี ทั้งไฟ สิบสองโวลต์นะครับตรงนี้นะก็มีนะที่วางของนะครับ นี่เกียร์ออโต้นะครับสามารถปรับเป็นเกียร์ manual ก็ได้นะครับผมแล้วก็มีปุ่มสปอร์ตนะครับปุ่มสปอร์ตเป็นเหมือนปุ่มในตัสนะครับรถเราจะแรงขึ้นนะครับเมื่อเรากดนะครับกดขึ้นมันก็จะเอาไว้แซงอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะพอแซงเสร็จแล้วเราก็กดมากดถอยหลังมาที่เดิมมันก็จะกลับไปสู่โหมดปกตินะครับผมนะสวยงามครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม control นะครับเกี่ยวกับหน้าจอทั้งหมดนะครับผมนะลายตรงนี้นะครับก็เหมือนเป็นหนังน้อยๆนะครับผมนะตัดกับสีดำนะครับในคอนโซลหน้าตรงนี้นะก็สวยงามมากๆนะครับ MAZDA นะครับใครที่หาอยู่ไม่ว่าวัยรุ่นวัยทำงานหรือวัยไหนๆก็ใช้ได้นะนะครับผมนี่ สวยงามนะครับสวยงามจริงๆนะครับนี่ นะก็ สามารถปรับนะกระจกพับได้ต่างๆนะครับอย่างที่ผมเรียนไปนะครับแล้วก็มีไฟแสดงสถานะที่กระจกข้างให้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถปรับกระจกนะครับ ขึ้นลงสูงต่ำนะครับซ้ายขวาตรงนี้ได้เลยนะครับกดโยกนะครับผมนะ นะสวยเลยนะครับเสียงเพลงผมเสียงลำโพงผมว่าโอเคนะ เสียงเบสเสียงอะไรออกเสียงดีเลย น่าเห็นไหม เนี่ยนี่ผมผม control ทางพวงมาลัยนะครับผมนะนะครับก็สามารถรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์จากตรงนี้ได้เลยนะครับจากพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะเดี๋ยวผมพาไป ดูข้างหน้านะครับไปดูข้างหน้าด้วยกันนะครับผมไปฟังเสียงเครื่องต่างๆด้วยกันนะครับว่าเครื่องเดินดีไหมเดินเรียบไหมอะไรยังไงไหมนะครับผมนะร้านตั้งอยู่จังหวัดศรีสะเกษครับเรามีบริการทำสัญญาแล้วก็พร้อมส่งรถให้ถึงที่นะเรามีรถสไลด์ส่งให้นะครับผมนะไม่ต้องห่วงครับในเรื่องของ อาการส่งรถต่างๆนะครับเครื่องเดินเรียบเนียนสวย นี่ เห็นไหมฮะ อ่าสวยสะอาดครับไม่มีเยิ้มนะครับ นี่ น็อตฝากระโปรงมีรอยผัน นะครับทั้งสองข้างนะครับก็อาจจะถอดฝากระโปรงไปทำนะครับมีของตกหล่นอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าในเรื่องของ ชนหนัก นะพลิกคว่ำเนี่ยไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มั่นใจในคุณภาพของเราได้เลยนะครับ ก็มีบ้างนะครับรถนะ โอเค หากท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับกับเซลโยนะครับผมนะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ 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 ห้า หนึ่ง หรือ add ไลน์มาคุยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ อาร์ แซด สี่ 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 นะครับผมยังไงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับกับ MAZDA สอง หนึ่งจุดสาม SKYACTIVE High Connect ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมดอกเบี้ยถูกสุดๆเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง สนใจอะไรยังไงก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ